สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้ปอยจะมาพูดถึงวิธีการเลี้ยงกระต่ายให้มีอายุยืนยาวค่ะ ซึ่งเป็นวิธีที่ปอยใช้เลี้ยงชิฟฟ่อนมาตลอด 10 ปีนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องแนะนำตัวชิฟฟ่อนก่อนนะคะ ชิฟฟ่อนเป็นกระต่าย ND สีขาวตาฟ้าค่ะ ตอนนี้ก็อายุ 10 ปีกับอีก 2 เดือนแล้วนะคะ ชิฟฟ่อนจะเป็นผู้หญิงนะคะ สำหรับอายุขัยของกระต่ายโดยทั่วไปจะอยู่ที่ 8-10 ปีนะคะ แต่ถ้าเราเลี้ยงกระต่ายของเราอย่างถูกวิธี กระต่ายก็สามารถอายุยืนได้ถึง 11-12 ปี หรืออาจจะแก่กว่านั้นค่ะ ช่วงนี้ชิฟฟ่อนจะขนแหว่งๆนิดนึงนะคะ กำลังผลัดขนอยู่ค่ะ สำหรับเรื่องวิธีการเลี้ยงเนี่ยปอยจะแบ่งเป็นเรื่องอาหารที่อยู่ การรักษาโรค แล้วก็เวลาค่ะ อย่างแรกปอยจะพูดถึงเรื่องอาหารก่อนเลยนะคะ อาหารหลักของกระต่ายก็คือหญ้าค่ะ ถ้าเป็นกระต่ายเด็กอายุน้อยกว่า 6 เดือนเนี่ย หญ้าที่แนะนำก็จะเป็นหญ้าอัลฟาฟานะคะ แล้วก็อาหารเม็ดก็ควรจะเป็นอาหารเม็ดของกระต่ายเด็กค่ะ ของชิฟฟ่อนตอนเด็กๆ ปอยให้ทานเป็นอาหารเม็ดคูนิจูเนียร์กับหญ้าอัลฟาฟาของออกโบนะคะ แต่ถ้ากระต่ายอายุเกิน 6 เดือนแล้วเนี่ยก็ไม่แนะนำให้ทานหญ้าอัลฟาฟาแล้วนะคะ เพราะอาจจะทำให้กระต่ายเป็นนิ่วได้ค่ะ สำหรับอาหารของชิฟฟ่อนตอนนี้ก็จะเป็นหญ้าทิโมทีนะคะ เป็นหญ้าทิโมทีของออกโบค่ะ อันนี้ให้ทานมาตั้งแต่ 6 เดือนถึงตอนนี้เลยนะคะ แล้วก็อาหารเม็ดจะเป็นคูนิอดาลค่ะ เป็นคูนิคอมพลีทตัวนี้นะคะ วิธีทานก็คือให้ตอนเช้า 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ตอนเย็น 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ตอนเช้าจะให้เวลาประมาณ 7 โมง แล้วก็ตอนเย็นประมาณ 5 โมงเย็นนะคะ นี่ค่ะสำหรับอาหารเม็ดปอยจะใส่เป็นกล่องแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ใช้ช้อนอันนี้นะคะ เช้า 1 ช้อน เย็น 1 ช้อนค่ะ ส่วนหญ้าทิโมทีเนี่ยปอยจะใส่เอาไว้ตลอดเวลาเลยนะคะ ให้มีพอทานทั้งวันค่ะ นี่ค่ะ จะใส่ไว้ในชามหญ้าแบบนี้นะคะ แล้วก็เติมเรื่อยๆทั้งวันค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นวิตามินเสริมนะคะ เป็นของออกโบค่ะ อันนี้เป็นมัลติวิตามินนะคะ ปอยแกะจากซองมาใส่เป็นกระปุกแบบนี้ค่ะ ตัวซองปอยทิ้งไปแล้วนะคะ อันนี้ให้ทานวันละ 1 เม็ดค่ะ ปอยเพิ่งเริ่มให้ชิฟฟ่อนทานวิตามินอันนี้ตั้งแต่อายุ 6 ขวบนะคะ ถ้าเกิดยังเป็นกระต่ายที่อายุน้อยอยู่อาจจะไม่จำเป็นก็ได้ค่ะ ต่อมาจะเป็นเรื่องน้ำนะคะ น้ำของชิฟฟ่อนจะใส่เป็นขวดน้ำแบบนี้ค่ะ ปอยแนะนำให้มี 2 ขวดนะคะ เผื่อว่าถ้าขวดนึงมีปัญหาเวลาเราไม่อยู่บ้านเนี่ย จะได้มีขวดสำรองเอาไว้อีก1ขวด น้องกระต่ายจะได้ไม่ขาดน้ำค่ะ แล้วก็ชามอาหาร ปอยใช้เป็นชามแบบนี้นะคะ ชามสีเหลืองเอาไว้ใส่อาหารเม็ดค่ะ แล้วก็ ชามสีเขียวอันนี้เอาไว้ใส่หญ้านะคะ จะเป็นชามสูงขึ้นมานิดนึงค่ะ แล้วก็จะเพิ่มเติมเรื่องขนมแล้วก็ผักผลไม้นะคะ Poyja มีให้ผลไม้แห้งชิฟฟ่อน วันละนิดหน่อยค่ะ ตัวผลไม้แห้งอันนี้เอาไว้สำหรับเป็นรางวัลนะคะ เพราะชิฟฟ่อนจะชอบทานมากๆเลยค่ะ แต่ทานมากก็ไม่ดีนะคะ ให้ได้วันละนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ที่ชิฟฟ่อนชอบอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นกล้วยหอมนะคะ แต่กล้วยหอมก็ต้องให้ครั้งละนิดเดียวนะคะ ใช้ช้อนนิดนึงตักออกมาค่ะ ก็ทานได้นานๆทีนะคะ ทานบ่อยก็ไม่ดีค่ะ อาหารหลักที่ให้ทานได้ก็จะเป็นอาหารเม็ดแล้วก็หญ้านะคะ จะทำให้น้องมีสุขภาพดีค่ะ สำหรับอาหารเม็ดอันนี้ก็ไม่ควรจะให้เยอะเกินไปนะคะ ให้เช้า1ช้อนเย็น1ช้อนกำลังดีค่ะ ไม่ควรใส่ชามทิ้งเอาไว้ให้น้องกินนะคะ ไม่ดีต่อสุขภาพน้องค่ะ เพราะว่าอาหารหลักของน้องก็คือหญ้านะคะ ส่วนหญ้าเนี่ยทิ้งเอาไว้ได้ทั้งวันเยอะๆได้เลยค่ะ ต่อมาจะเป็นเรื่องของที่อยู่นะคะ สำหรับชิฟฟ่อน Poyja เลี้ยงเป็นแบบปล่อยในบ้านค่ะ ส่วนของคอกอันนี้ Poyja ก็ลองมาหลายแบบแล้วสุดท้ายจะชอบเป็นแบบนี้ที่สุดนะคะ ก็คือติดพรมไว้ที่พื้นค่ะ แล้วก็ใช้ตัวคอกกั้นให้เป็นสัดส่วนสำหรับเป็นที่ทานอาหาร แล้วก็เป็นที่อึฉี่นะคะ ส่วนตัวคอกอันนี้จะไม่เคยปิดนะคะ จะกั้นให้เป็นสัดส่วนเฉยๆค่ะ Poyja สนับสนุนวิธีเลี้ยงกระต่ายแบบ cage free นะคะ ก็คือไม่ขังน้องกระต่ายไว้ในกรงค่ะ จะได้ทำให้น้องกระต่ายรู้สึกมีอิสระ แล้วก็มีสุขภาพจิตที่ดีนะคะ นี่ค่ะ สำหรับตัวพรมแปะที่พื้นอันนี้ Poyja ซื้อจากร้านไดโซะที่ญี่ปุ่นนะคะ แต่คิดว่าที่ไดโซะที่ไทยก็อาจจะมีเหมือนกันค่ะ ที่เราควรปูพรมให้น้องเดินเนี่ยก็เพราะว่าถ้าเราให้น้องเดินบนพื้นลื่นๆแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้เท้าของน้องเสียรูปได้ค่ะ เพราะว่าเท้าของกระต่ายเนี่ยมีขนปกคลุมอยู่ทั่วนะคะ เปรียบเทียบก็เหมือนกับให้เราไปเดินอยู่บนลานไอซ์สเกตลานน้ำแข็งค่ะ มันก็จะลื่นๆนะคะ ทำให้เท้าผิดรูปได้ค่ะ ใช้ปูเป็นพรมแบบนี้ก็จะดีที่สุดนะคะ ที่สำคัญที่ปูพื้นของน้องกระต่ายไม่ควรจะเป็นซี่กรงนะคะ เพราะว่าซี่กรงเนี่ยอาจจะทำให้เท้าของน้องบาดเจ็บได้ค่ะ สำหรับของชิฟฟ่อน Poyja ติดพรมแบบนี้เอาไว้รอบๆบ้านเลยนะคะ น้องจะได้วิ่งเล่นได้ทั่วๆค่ะ นี่ค่ะ ติดเป็นทางเดินแบบนี้เอาไว้รอบๆบ้านเลยนะคะ แล้วก็ ส่วนตัวปูรองอันนี้ Poyja ใช้ที่ปูรองฉี่ของน้องหมาเป็นคาร์บอนนะคะ ที่รองฉี่อันนี้ซึมซับกลิ่นได้ดีเลยค่ะ แปะไว้ที่ตัวพรมแบบนี้นะคะ แล้วก็ไปเอามุ้งไฟเบอร์มาปูทับค่ะ อันนี้จะทำให้ทำความสะอาดง่าย แล้วก็ทำให้ตัวแผ่นคาร์บอนอันนี้ไม่กระเดิดขึ้นมานะคะ สำหรับแผ่นรองฉี่ของชิฟฟ่อน Poyja ใช้เป็นยี่ห้อนี้นะคะ นี่ค่ะ เป็นเพชรแพดอันนี้ค่ะ มี charcoal นะคะ ช่วยดูดซับกลิ่นค่ะ อันนี้ก็ใช้ได้ดีใช้มานานแล้วนะคะ สำหรับใครที่อยากเลี้ยงกระต่ายแบบปล่อยเหมือนกัน แต่ว่าก็กลัวน้องจะเป็นอันตรายเวลาที่เราไม่อยู่บ้านนะคะ เราก็อาจจะกั้นให้เป็นสัดส่วนค่ะ อาจจะกั้นเป็นพื้นที่จำกัดให้น้องอยู่นะคะ แล้วก็ที่สำคัญอาจจะติดกล้องวงจรปิดเอาไว้ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ปอยก็ติดกล้องเอาไว้ที่ข้างๆคอกชิฟฟ่อนนะคะ เวลาออกไปนอกบ้านจะได้มีกล้องเอาไว้คอยส่องดูชิฟฟ่อนค่ะ ตัวกล้องอันนี้ปอยใช้เป็นของ Xiaomi นะคะ แล้วก็ที่ข้างๆปอยจะวางโคมไฟเอาไว้ค่ะสำหรับตอนกลางคืนนะคะ เวลาปอยขึ้นไปนอนที่ชั้นบนก็จะได้เปิดโคมไฟไว้ให้ชิฟฟ่อนค่ะ ส่วนของกล้องวงจรปิดอันนี้ปอยติดไว้2ตัวนะคะ ตัวหนึ่งก็คือเอาไว้ที่คอกชิฟฟ่อน แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเอาไว้ที่กลางบ้านค่ะ เวลาชิฟฟ่อนเดินไปไหนก็จะได้เห็นนะคะ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของการรักษาโรคนะคะ สำหรับน้องกระต่ายเนี่ยก็ต้องหาคุณหมอสำหรับน้องกระต่ายโดยเฉพาะค่ะ ถ้าไปคลินิกที่รักษาแค่หมาแมวบางทีอาจจะรักษากระต่ายได้ไม่ดีนะคะ ควรจะไปคลินิกที่มีคุณหมอสำหรับกระต่ายโดยเฉพาะ ของปอยเนี่ยจะพาชิฟฟ่อนไปหาที่โรงพยาบาลสัตว์ขวัญคำค่ะ ตั้งแต่เด็กเลยนะคะ แต่โรงพยาบาลที่รักษากระต่ายได้ก็ยังมีอีกหลายที่นะคะ ปอยแนะนำให้หาโรงพยาบาลที่สามารถรักษา Exotic Pet ได้ค่ะ สุดท้ายจะเป็นเรื่องของเวลานะคะ กระต่ายเป็นสัตว์ที่ค่อนข้างขี้อ้อนค่ะ เราค่อนข้างจะต้องมีเวลาให้เขานิดนึงนะคะ ถ้ามีเวลาเล่นด้วยแล้วก็คลุกคลีกับเขาอยู่ก็จะทำให้เขามีสุขภาพจิตที่ดีค่ะ ถ้าใครมีเวลาน้อยนะคะ ก็ขอตอนเช้าสัก1ชั่วโมง แล้วก็ช่วงเย็นอีกสัก 2-3 ชั่วโมงค่ะ อยู่ให้เขารู้ว่ามีเพื่อนนะคะ เบื้องต้นก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับวิธีที่ปอยใช้เลี้ยงชิฟฟ่อนมาตลอด 10 ปีค่ะ ถ้าใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็สามารถเม้นถามไว้ที่ใต้คลิปได้นะคะ ปอยก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด Subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ